เห็นไหมล่ะน้องอ้อย
อืม
ฮะ
เอ๊ะยายท่านกำสากถนัดเนาะ
น้องอ้อยเคยเห็นไหมล่ะน้อย
ค่ะ
ทุบไม่พอนะแทงอีก
อืมทีมเอ็ดโห
ไม่รู้ไปโกรธใครไงน้องอ้อยลดระดับมาแล้วนะ
ย มาไม่รู้ ลดแล้วลดแล้ว
ลดระดับมาทานกันแดงๆนะครับน้องอ้อยทำพิธีเลยครับ
ความมีด
ความ โอ้ โหดูน้ำก่อน นี่ครับน้ำซุป เพราะว่ารักจริงรักและเข้าใจ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้มี FC หลายท่านหลายคนเลยทักมาลุงเด่นเขากำลังฮิตเขากำลัง fever กันเลยนะครับสำหรับคนที่อยากกินไก่อบฟาง แต่ว่าอยู่ในกรุงอยู่ในเมือง แต่ไม่มีฟางให้ได้อบกันนะครับ วันนี้ลุงเด่นก็เลยได้ ไก่เทา มันตัวใหญ่ไปหรือเปล่าแม่ค้าเนี่ย แม่ค้าสนิทกันนะครับก็เลย ไก่ใหญ่ไปหน่อยนะแต่ว่าจะสุกหรือเปล่าเนี่ย ไก่อบปี๊บครับนี่ไก่อบปี๊บ นอกจากจะมีปกติเราต้องใช้ฟางในการอบไก่นะวันนี้เราจะใช้ปี๊บกับเตาอังโล่ จะเป็นแบบไหนรอติดตามเดี๋ยวรอทีมงานเรามาสมทบครับนะ ไก่อบปี๊บครับ เป็นแบบไหนรอติดตามนะครับมาแล้วครับบรรยากาศตอนเย็นๆตอนนี้จุดเตาเรียบร้อยนะครับเตาอังโล่หรือว่าเตาโล่บ้านเฮานี่เองครับแล้วก็มีนี่ที่ปิ้ง วิธีการทำก็จะใช้ปี๊บนี่แหละ ควบตรงนี้แต่รอให้ไฟมันติดก่อน มันจะสุกหรือเปล่าปกติต้องเอาฟางมาสุมข้างบนเนาะวันนี้เราก็ตำเครื่องสมุนไพรใส่หลายๆอย่างเดี๋ยวตามมาดูว่าโรงเรียนใช้อะไรบ้างในการ โอ้ใครเปิดเอฟเฟกต์ขนาดนี้หมักกับไก่ให้หอมมาตามโรงเรียนมาครับ มาแล้วครับสูตรเข้มข้นเข้มข้นหน่อยก็ใส่พริกแห้งนะครับใส่กระเทียมไทยใส่ตะไคร้เยอะๆเดี๋ยวยัดเข้าไปในท้องมันใส่ขมิ้นนะครับใส่ขมิ้นลงไปหน่อยเหล้าใบขมิ้นยัดเข้าไปในท้องมันหน่อยมีน้ำซุปด้วย สูตรนี้จะมีการใส่น้ำซุปนะครับเพื่อที่จะได้สดกินจะเป็นแบบไหนเราที่ตามโขลกเลยครับ โอ้นี่ดูน่าจะพอแล้วเนาะยายเนาะนะสวัสดียายทันนะครับเมื่อกี้ไม่ได้สวัสดีเป็นทางการ
จ้ะสวัสดีจ้า
จ้า เรียกสวัสดีน้องอ้อยหน่อย
สวัสดีค่ะคุณดีสวัสดีงาม
น้องอ้อยสวัสดีครับวันนี้ มีเมนูที่ว่าเขากำลัง fever กัน
อะไรคะ
ไก่อบปี๊บ
อ๋อเดี๋ยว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 ลุงเด่นหนู
อะไร
เอามีของฝาก
อะไรครับ
น้ำผึ้งเอาไหม น้ำผึ้ง
อบไก่เหรอไม่เอาดีกว่าสูตรน้องอ้อยเอาหมักไก่น้องอ้อยนะโอ้โหไก่ขาวอ่องตองเลย
เอ้ยไก่ขาวแม่กะว่าจะเอาน้ำผึ้งมาฝากซะหน่อยเห็นว่าเมนูไก่
<laughs> น้องอ้อยเอาไก่ไปทานน้ำผึ้งนี่เหลืองอลามชามเลย
อืม
เป็นไก่มาจากนู่นเลยอะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวหมักเลยมายายเนาะเราจะได้ย่างกันเพราะว่าไก่ตัวใหญ่อาจจะใช้เวลานานนะครับไปเห็นไหมล่ะน้องอ้อย ฮะ
เอ๊ะยายท่านกำสากถนัดเนาะ
น้อยเคยเห็นไหมล่ะ
ของมันนั่น
ยังว่าไม่เคยเห็นนี่แหละ
สูตรนี้ที่ว่าเป็นทำไมต้องทุบยาย
ฮะทุบให้เนื้อมันนั่นนิ่ม
เพราะว่า
อ
แน่มันสิบ่แข็ง
ืม
โอ้
เนื้อแข็ง
ไก่มันอาจจะแก่ไปหน่อยเนาะที่จริงถ้าเป็นไก่สาวพอดีพอดีนะครับนี่
จ้ะ
อืม
เวลาคนไปนวดแม่น้อยเนี่ย
อ๋อนั่นแหละต้องเอาไปนวดก่อน
ฮะ เวลาคนไปนวดกันอย่างเงี้ยมั้ง
อืมเส้นมันจะได้นิ่มเนาะ
ครับ เส้นมันจะได้นุ่มลงดูที่น้อยทุบไม่พอนะ
ค่ะ อืมทิมอีกโห
แทงอีก ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึงวันนี้ยายโหดนะวันนี้
ย เออโหดมากโหดมากทั้งสากทั้งมีด
ครับ ถ้าแต่ปกติถ้าเป็นไก่สาว
<laughs> อาวุธครบมือ
ครับถ้าเป็นไก่สาวทั่วไปไม่ต้องแทงอย่างนี้นะครับอันนี้มันอาจจะเป็นไก่ที่มันแบบ มีอายุหน่อยรุ่นเดียวกับน่าจะรุ่นวัยเดียวกับลุงเด่นนั่นแหละ
ไก่แก่ไก่แก่
สิบ่รุ่นยายแม่นบ่
เอาละครับ คุณ
ดัดอีกอ่ะทั้งนวดทั้ง
นะครับ สูตรนี้ตอนสมัยเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายอะไรเงี้ยเนาะก็เอาไก่มาย่างกินกันนะเวลาไปเลิกเรียนมาโอ้นี่เครื่องที่ยายตำใส่เยอะๆเลยครับดู นะครับ ยัดเข้าไปในท้องแล้วก็เอาทาตัวไก่ให้เหลืองอรามชามเลยครับ ทาให้มันเหลืองเลยยายเนาะเวลาอบมามันก็จะได้อบปี๊บครับนะจะเป็นแบบไหนต้องรอดูได้ชิมกันแน่นอนครับนี่โอ้ยหอมเลยครับนี่นวดทุบเสร็จแล้วก็เอามานวดต่อครับมาลูบไล้มานวด ให้สีสันอย่างนี้ก่อนนะ
ผู้ใดอยากนวดแน่ยายสินวดให้นะ
<laughs>
แต่บ่เอาเด้อแบบก้อนก้อนหนวดตั้งทั้งทุบทั้งแท่งนี่บ่เอาเด้
เนี่ยนวดตอนนี้แล้วนะมันสิได้
อืม
เส้นเลือดสิได้กระจายดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะมีน้ำซุปได้กินด้วยนะสูตรนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนี่ยายก็เตรียมตะคงตะไคร้แล้วยัดเข้าไปข้างในหมดเลยครับ โอ้สีสันน่ากินอยู่นะดู
อืมหอมหอม
มานะครับหลังจากที่ยาย หมักไก่เรียบร้อยนะยัดเครื่องเทศเครื่องอะไรของเราสมุนไพรเต็มท้องไก่นะครับแล้วก็จะเอามายัดอยู่ในขวด น้ำใส่น้ำไปหน่อยเนอะเดี๋ยวมันจะแตกครับใส่น้ำไปหน่อยละนะครับ จวบเสียบไปเลย นี่ สูตรนี้ทั้งทุบทั้งแทงครับทั้งมัด
มัดอีก
จัดหนักจัดเต็ม
ไก่ไก่อยู่ไก่ยายท่านมาเนาะวันนี้เนาะ
นวดให้ยายท่าน ยายท่านยาย
เอาเรียบร้อยแล้วครับป้าเดี๋ยวไปดูเทคนิคในการทำน้ำซุปกันหน่อยอ้าวตามไปดูตั้ง เขาเรียกอะไรตั้งหม้อหน่อยเนาะมีพลันชนะแล้วก็มีน้ำสะอาดนะครับเครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้นี่เอามาใส่ด้วยเนาะมันจะได้เข้มข้นเติมตะไคร้เยอะๆแล้วก็มีผงนัวแล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ
อ๋อ เฮ็ดน้ำซุป
ใส่พริกไทยเข้าไปเพิ่ม ใส่พริกไทยเข้าไปเพิ่ม
อือหื
ครับ
อ
แล้วก็เติมซอสนิดนึง นะเติมซอสนิดนึง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย
เอาละน้อย ล้างขวดให้สะอาดนะครับแล้วก็เอาขวดวางไว้เลย
ตั้งเที่ยงๆเนาะ
โอ้ต้อง
ลดแล้วลดแล้ว
ลดระดับมาทานกันแดงๆนะครับน้อยทำพิธีเลยครับ
อ่ะ ความมีด
คั่วมีด นี่อบดู
อ่า
ก็ความร้อนมันก็จะขึ้นจาก เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยายลองขึ้นติดแล้ว ลุ้น
โอ้นี่นะครับนี่ ปิดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวความร้อนมันก็จะขึ้นมาข้างบนโดยไม่ต้องใช้เหมือนกับเตาอบ
เสียง
น้ำเดือดละ มีเสียงน้ำเดือดนะครับฮะต้องรอดูว่าซุกมาหน้าตามจะเป็นแบบไหนแต่ว่าต้องใช้เวลานานพอสมควรนะเพราะว่า ไก่เราตัวใหญ่มากนะครับคงจะ ต้องพักเย็นๆกินอะไรเย็นๆไปก่อนเมนูนี้ต้องมีอะไรเย็นๆให้กินนะครับ
เบรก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 
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดูหู เดี๋ยวรอดู
รอบๆใส่
นาเล่สวัสดีครับนาเล่
ครับผมครับผม
ครับ นาเล่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมา
คือว่าเมื่อวานนี่เขาเว้ากันแล้วเนาะลุงเด่นมาจัดนี่ก่อนเลยนาเล่เลยมาสมทบมื้อนี้เป็นแผนก
ครับ ครับ จ้า
QC แผนกตรวจสอบ
ครับแม่นให้นาเล่มา QC
<laughs> มื้อนี้เป็นอะไร QC แผนกตรวจสอบครับเพราะว่าบ่ได้เป็นแผนกเอกเซฟมื้อนี้
ครับ คุณ นาเล่ฟังเสียง
โอ้อ้อๆเลยเนาะ
โอ้โหนาเล่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ลองเบิ่งกันลองเบิ่งกัน
รอบแรกเนาะ ห่อเด้อค่อยๆเด้อ เพราะมันเต็มมันฟิตหน่อยตรงๆขึ้นไปเลย จวดจวด
คือส่ง
เอาจะหน่อยจะหน่อยยกยกยกเลยมาเป็นยัง ติดบัตรทีนี้ โอ้ โหดูน้ำก่อน นี่ครับน้ำซุป
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืองกำลังขึ้นนั่นแหละ
โอ
โอ้แต่ว่าไก่ตัวใหญ่เนาะไก่ตัวใหญ่
้ได้อยู่นะนั่นเลยนะ ได้อยู่นะตัวใหญ่ดีแล้ว
ถ้าเป็นไก่พันธุ์ไก่หยังมันก็คงสิสุกไว้คงจะหนีไว้ก็ว่านี้เนาะแต่ว่าเราต้องเป็นไก่เนื้อไก่บ้านที่ละ
บอก แล้วเลย ครับว้าโถนี่
บ่อยให้น้ำซุป
แห้งเลยนะไก่อบปี๊บครับสีสันหน้าตาใช้ได้นะเดี๋ยวเราจะนั่งชิมกันตรงนี้เลยครับน้องอ้อยมา
ตอนเหนียว
ป้าโถดูสีสันน้อย
ไก่มันแล้ว
อืม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
สีแบบเหลืองอารามชามไปน้อยเนาะ
อืม
สีแบบสีสันน่าได้ชิมนะครับเดี๋ยวต้องให้น้องเล่เรามาฉีกดู นี่ โดนทั้งทุบ
อืม
ทั้งตีทั้งรัดทั้งมัด
อย่างโหด
โหดไหมน้อย
โหดมาก
โหด
ซาดิสซาดิส
อืม
ซาดิ
สุดยอดเลยยายท่านนี่
แล้วอบไก่ซาดิสบ่น้องเนี่ย
ครับ
อืม
ยายทัน เอาข้าวไปให้ยายทวดที่บ้านนะยายทันก็เลยไม่ได้อยู่กับเรานะวันนี้นะเราจะชิมดูเลยน้อย
ชิมค่ะชิม
กินจะได้น้อยน้อยเลยนี่น้อยเลยมาซับให้เบิ้งแน่น้อยเลยซับจังไหนน้อยเลย
เอา เอาจากออกจากขวดกันบ่
มีเมนูสมทบ
อ๋อเมนูสมทบ
นี่หุ่นหน้าสีสันหน้าตาน่ากินครับคือเขาทำกันมากในเรื่องของเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับมีหลายช่องที่มาทำกันคือไม่ต้องใช้อะไรนะไม่ต้องใช้ฟางนะครับไม่ต้องใช้ฟางแต่ทำอย่างเงี้ยมันน่ากินนะแห้งเลยเนี่ย เดี๋ยวให้นาเล่มาสับแป๊บหนึ่งนะครับให้นาเล่มาลองสับดูว่าชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงต้องรอติดตามครับ มา
นี่กุ้ง
ครับ
เนาะ
ไม่ใช่หอยใหญ่นะกุ้งใหญ่นะน้องอ้อยวันนี้
น้องน้องกุ้งของลุงเด่นนี่
อันนั้นเลยมาเบิ้งเลยเบิ้งมาเบิ้งตัวนี้นะอันเบิ้งจังไหนซอยจังไหนนั่นเลยนี่
อ่ะเฮ้ย ฮะ
นั่นเลยถอดออกจากคอให้ผมเบิ้งแน่มันเป็นจังไหนนี่
เดี๋ยวจัดให้
เออ รอดูครับนี่ป่าตัวนั่นเลยเบิ้ง
เยี่ยม
ตัวปลาโทใช้ได้อยู่นะสูตรนี้เนี่ยคือ สมมติว่าเราไม่มีฟางเรามีอะไรเราอยู่แบบในกรุงบ้างในเมืองบ้าง ไปเผาฟางอย่างนั้นอ่ะเขาคงจะแจ้งตำรวจอ่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวไอ้ ดับเพลิงจะเปิดหัวมา
โอ้
แต่ว่าเนี่ยอาจจะใส่เวลาเนี่ยแต่ว่ามันก็
ออกกันไหนนั่นเลย
เนาะติดแน่นเลยเนาะ
โอเค
อันนี้
มา
นี่มันไก่ย่าง
จวด
10 ดาวแล้วครับเนี่ยไม่ใช่ไก่ย่าง5 ดาวนะ
น้ำซุปเดี๋ยว
มา
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยเดี๋ยวกล้องถอยไปนิดนึง มานั่นเลย
ฮะ
ไหนๆก็ไหนๆอันนี้จับได้ไหมเนี่ยน้องว่ายืมหน่อย
ผ่านการพัดจะไล่วะนี่
เอา ฮะ
พัดจะไล่มาแล้วเราเตรียมแล้ว
อ่ะเรียบร้อย เอา ลองดูลองดู
เอา
มา
อันนี้ของแท้ปลาโทนาเล่เบิ้งสีสันไหมครับ
ครับ ก็ขาวก็นี่เว้นไปว่าได้เนาะคันว่าขาวนี่เป็นโอเล่ปลอมเด้อ
ครับ
เป็นนาเล่ปลอม
ครับ โอ้ โอ้สีสันน่ะใช่นะ เครื่องในเนี่ยมือจะหยิบแล้วนะครับเครื่องในได้เลยนะ
มา มา
นั่นเลยต้องยืนหน่อยนั่นเลยจะได้ถนัด เอาน้ำดื่มน้ำลายตามครับ
เตรียมอาวุธแล้วเตรียมอาวุธแล้ว
ลุงเด่นดื่มน้ำลายตาม
ขยือหน่อย
โอ้ นั่นนี่ชำนาญในการสับไก่หรือทำไก่มากนะโอ้ โอ้ ว้าว ว้าวนั่นเลยห่วงชุดน้องอ้อยหน่อยนี่
ฮะ
150,000นะชุดที่สั่งมานั่นเลยไป
กระแจ้งมา
เอาไก่กระเด็นใส่
ไม่บ่ไปเปิดเคียงไอ้น้ำมันคือน้ำโรงเรียนว่างหันเนาะ
พูดแล้วผมไม่ปั้นเครื่องอีแต่นะเมื่อกี้นี่น้ำมันเต็มหน้าเลยเมื่อกี้นี่ คือวันก่อนมาวัดระดับน้ำมันแล้วน้ำมันมันจะหมด พอสตาร์ทเสร็จก็เลยเปิดดูน้ำมันแบบเต็มหน้าเลย
เขาเอาลงไปตองนี่
เอากองกลางเลยเอากองกลางกองกลางกองกลาง
โอ้
ลงไปตองเลย
อันนี้นี่ถ้าสมมติบริษัท
อันนี้ไว้ทาไอ้ผู้เฮ็ด
อ๋อขี้ลืม
ผู้ทำ
อย่าลืม
กินไต
โอ้ยอยากลืมเด้
น้องว่าอยากจำ
ไม่อยากจำอยากลืมอยากลืม
โอ้เป็นตาแซ่บคักไหม ครับ ใช้ได้ใช้ได้ สุดยอดครับสุดยอด
อ๋อ
ปลาโทษไก่ตัวนึงได้หลายปานนี้เลยบ่ ดูกองนี่กองเยอะเลยนะแบบอันนี้คือกินแบบอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยใครอยากเลือกชิ้นไหนก็
โอ้โห
เลือกได้เลย
พิเศษโรงเรียน
ใครอยากเลือกชิ้นไหนผมให้น้องอ้อยดีกว่าชิ้นนี้นะเพราะว่าน้องอ้อยมันช่วยหมักเช้าอ่ะน้องอ้อย
ขอบคุณคะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย่ ครับน้องอ้อยโชว์หน่อย
อ๋อ
น้องอ้อยจัดให้หน่อย
เลยเด้อ
ครับ จ้ะ
อืม
นี่
ได้อยู่ได้อยู่ นิ่มอยู่
แซ่บบอน้อย
แซ่บ ถึงเครื่องหอมตะไคร้หอมเครื่อง
เดี๋ยวรอชิมพร้อมกันเดี๋ยวรอนาเล่สับเป็ดอะไรแป๊บหนึ่ง
เพราะมันถ้าเป็นไก่
ไม่ใช่เป็ดไก่
ก็ยอมรับว่าไก่นี่มันอาจจะเหนียวไปหน่อย
ครับ
ไก่เนี่ยต้อง
เอ้ยได้อยู่
แต่มันแน่นเลยนะแต่
เป็นไก่
อืมเนื้อแน่น
เราใช้เวลาในการย่างนานอ่ะเป็น
แต่ว่าที่เนี่ยต้องเน้นไก่บ้านเนาะแต่ว่าขอให้มันนุ่มเป็นไก่นุ่มไก่หยังอีกสุดยอด
2 ชั่วโมงกว่า ครับ โอ้น้ำลายมาแล้วครับน้ำลายมาแล้ว อันนี้ให้นาเล่สับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราชิมพร้อมกัน โอ้นี่ไข่หลังนั่นเลยนะ นาเล่ชนนาเล่ชนนาเล่ให้นาเล่ชิมอันนี้คือสุดยอดของ ที่นาเล่เป็นเชฟนาเล่ต้องได้ชิมอันนี้นี่เดี๋ยว
งั้นบ่
นี่แหละ คือที่นาเล่กลับบ้านไปนะนาเล่จะ
กินมายังเนี่ย มันเป็นนกกระจอกนะเขาว่า
บอกว่าบอกแล้ว
ไก่
ไปเนาะ
กับว่าตั้งก็นกกระจอกได้เขาว่าโรงเรียน
อืม
อ่ะ
นี่ตี
ให้นาเล่ชิมหน่อยก็กล้องมาโฟกัสตรงนี้หน่อยนะครับว่านาเล่ชิมแล้ว นาเล่จะทำหน้าฟินไงนี่ดูสีสันครับ
นี่แต่ว่ามานี่โรงเรียนบอกว่าให้นาเลมาเป็นแผนก QC อย่างเดียวตรวจสอบมาเทสอย่างเดียวสั่นมั้งนี่ แตกปูรถโรงเรียน
แตกพูดเลยบอกโอ
มันยาวเล้ย
เฮ้ยเนาะ
ยเบิ่งแน่น้องอ้อยไหม
เบิ่งตามเลย <laughs> ใจร้ายข้างนอก
ปลาทุกนาเล่อันนี้คือไก่ตัวเดียวนะครับดูเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆดูไก่ตัวเดียวนะ อันนี้ไหนๆก็ไก่แล้วมีอันนี้อีกมี นาเล่สับ โอ้นี่มันยิ่งกว่าเป็ดแมนดารินนะครับเนี่ยเป็ด
ใหญ่ฮะเนาะ
สันน่ากินเลย
อ้าว เฮีย
สูตรพี่น้องมาเบิ่งครับ ไก่บ้าน สูตรนี้เดี๋ยวลองถามนาเล่ก่อนนะสูตรนี้เป็นยังไงนาเล่ในการทำแบบไก่อบฟางเราหรือว่าไก่ เราอยู่บ้านเราก็ไม่มีฟางไม่มีอะไรเราทำอย่างนี้เป็นยังไงนาเล่ว่าไง
เดี๋ยวให้ซิมก่อนนะโอ้มันกำลังไอ้เข่าปากคำเดียวนึงโรงเรียน
ขอโทษจริงๆต้องให้นาเล่ชิมก่อน
<laughs> เปล่า ลุงเด่นกับเปล่าอยากกินคือกัน
โอ้
อยากกินแล้วไหม
QC ยังไม่ เลือนไม่ถึงท้องเลย
ครับ
เดี๋ยว
นาเล่เชิญเลยครับนาเล่ลองชิมดูนาเล่แต่มีน้ำซุปด้วยนะดูน้ำซุปดูสีสันของถ้วยน้ำซุปครับเนี่ย น้ำซุปจะเป็นเข้มข้นนะครับกระทะอย่างนี้เลยคือ โอ้เข้มข้นมาก
โอ้ หนังกรอบดีว่ะ หนังกรอบเลยมันโรงเรียนมันต้นความนะ
เอาด้วยกันนะ
แล้วมั้ง
เป็นยังไง ชิมหน่อยนะ
อัน
อืม
เครื่องเทศที่หมักโอเคนะแต่ไก่อาจจะเหนียวนิดนึง ตามความจริงไก่นิดนึงแต่ว่า ก็มีความหอมมาก คิดถึงตอนไปท่านนาเล่นะโตโต้เรียกหาตลอดนะ เมื่อใดจะมาคอย เคยไปเที่ยวหาโตโต้ที่นครหลวงเวียงจันทร์ โตโต้จะเอาหญิงดาน้องดาเขา แฟนโตโต้เอาไก่เท่านั่นที่นั่นยังไงเท่ากันนี่ ต้ม จนเปื่อยเขาจะปรุงรส เขาเรียกว่าข้าวเปียกไก่เท่า
เดี๋ยวครับ
แซ่บหอมอย่างนี้เลย รสชาติเนี้ย
นี่ก็ผ่านแล้วนะน้องเด่น
ครับ
แต่ว่าหันกินต้นความเดี๋ยวกินเนื้ออกมัน
แซ่บ
แซ่บว่าแซ่บแหละเพราะว่าโมเมนต์คนป่วยอยู่แล้วนั่นเลย
ต้องสังเกตดูว่าไก่ตัวนี้
ยำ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 
ไก่ตัวนึงเนี่ยได้เยอะนะ
ต้องยำอีกต้องยำอีก
หอมเนาะเนื้อมันแน่นเนาะไก่เนาะไก่บ้าน
เดี๋ยวนะ
นี่คือน้ำซุปครับน้ำซุปจากการที่เราไป ขอช้อนหน่อยขอช้อนร่วมอยากมีส่วนร่วม กล้องถอยไปนิดนึงให้เห็นตรงนี้ด้วยนะครับ
ความแซ่บความนัวเนี่ย เปรี้ยวนิด
จากการตุ๋นไก่นะนั่นเองเนาะ
เอา ใส่บักนาวนิดๆใส่พริกป่นน้อยๆใส่ต้นหอมต้นหยังเนี่ย
โอ้
โดย
อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรก็คือโคตรเทพแล้วเนี่ย
บักชีต้นหอมขึ้นมานี่ สิสู้ขึ้นมาเลย
ปาดต่อ จังไหนน้องอ้อย
แซ่บแซ่บข้มข้นข้มข้น
ข้นๆเลยว่ะ
เข้มข้นขนาด เนี่ย แล้ว
โอ้ลงคอเลยวัน
อร่อย เดี๋ยวมันดูชิมไก่แป๊บนึงชิมไก่นะ
จิ้มอะไร
เอาละเลยเราชิมกันดูครับ มากินนะชิมมากินเลย
มาซิมแล้วมาซิมแล้วกินแล้ววะ
นะ
มันโมเมนเวลาชิมเลยลงเด่น
มันได้เยอะนะนั่นนี่เนาะไก่
ไปแล้ว
อันนี้เขานี่อยู่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวปลาโทษ
ตัวใหญ่ๆอย่างนี้มันได้เยอะนะครับนะ
เดี๋ยวนี่แหละ
นี่คุณนะครับ ก็ประโยชน์ของไก่ใหญ่เนี่ย เนื้อเยอะกว่า แซ่บกว่าน้ำจิ้มน้องอ้อยมีนะน้องอ้อยมีน้ำจิ้ม
เนื้อของกันแน่น
ครับ
เนื้อบ่เละบ่แหลวแต่ว่าถ้าเป็นไก่นมก็นี่น้อยนี่ก็คงจะดีกว่านี้นะโรงเรียนโรงเรียนเนาะเพราะว่านักเรียนว่ามันอาจจะนั่น
ครับครับครับ ไก่ตัวนี้คือไก่
มันอาจจะใช้เวลาเกินไปเพ
ครับ
สมกับรอข้ออยู่ดอกเนาะ
ราะว่ามัน แต่ว่าสวมรอค่อยครับ
แต่ว่าสุดท้ายมาอยู่ที่น้ำซุปนะครับ น้ำซุปแซ่บเวอร์ น้ำซุปแซ่บอะไร
แล้วเราจิ้มน้ำซุปแล้วมันจิ้มน้ำจิ้มแล้ว
ครับ
คือจะสีนวด
ขอบคุณ FC หลายๆท่านนะทักเรามาบอกต้องเรียนนะเล่เมื่อไหร่จะทำไก่อบปี๊บให้ดูหน่อยไก่อบปี๊บให้ดูหน่อยนะ
ของแท้ผ่าน
แซ่บไปดีครับ
แบบ
ทีนี้เขาต้องขอบคุณในต้นฉบับเนาะ
ครับ
ผู้คนคิดค้นสูตรนี้มา
ครับ
เขาท่าสูตรใช้ได้เลย แล้วก็เป็นการยุ่งยากแต่ว่าอาจจะใช้เวลาน้อยนึง
วิวัฒนาการของการทำอาหารเนาะบางที ไก่อบฟางเราคิดยังไงไม่มีฟางอะไรเงี้ยทำเขาก็ทำออกมาดีมาก ใช้ได้ครับ
แต่ว่าเวลามันอาจจะเพิ่มเติมนะแต่ว่าก็คือว่าน่ะ
ครับ แต่ว่านานพอสมควรนะ ทำมาตั้งแต่4 โมงเนาะตอนนี้จนทุ่มกว่าแล้วไก่เราใหญ่ด้วยแต่ว่าอร่อยอร่อยจริง
แต่อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจริง
หอม
น้ำผึ้งไม่ต้องนะ
มาสิฮะ
น้องอ้อยมาถึงน้องอ้อยจะเอาน้ำผึ้งมา
ว่าเอาว่าจะเอามาฝากอยู่
แต่ว่าประทับใจตัวนี้ลุงเด้อ
ครับ
น้ำซุปความแซ่บความนัวนี่
น้ำซุปข้น
น้ำซุปดี
อยู่ในขวดนี่เนาะ
ครับ ก็ FC หลายคนลองไปทำดูครับใช้เวลาหน่อย วันหยุด ทานกับครอบครัวนั่นเองเนาะทำเมนูเนี่ยกินกับครอบครัวกินอะไรนะมันจะโอเค
ร่วมด้วยช่วยกัน
เฮ็ดง่ายๆเนาะ
ครับ มันจะอร่อย
ร่ว มกันเฮ็ดร่วมกันกินร่วมกันแซ่บร่วมกันนัว
ครับ ครับ ครับแซ่บหลายๆใช้ได้
ผ่าน
อย่างเดียวนะ
ใช้ได้ครับอย่างนี้ผมว่าบางที คือ เวลาทำไก่อบฟางแล้วเลยข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราจะไม่รู้ ว่า ไหม้หรือไม่ไหม้เสียหรือไม่เสียแต่ไอ้ตรงเนี้ยสามารถยกเทสสามารถพิสูจน์ได้ตลอดเวลาว่ามัน
พิสูจน์ได้
แล้วแล้วก็ต้องหาพื้นที่ทำใช่ไหมไก่อบฟาง
สุกหรือไม่สุกอะไรเงี้ย ครับ ครับ
แต่อุปกรณ์มันอาจจะยุ่งยาก
จ้า
ก็พอได้สมมติว่านักกินนักเที่ยวนักเนี่ย
ไม่พอได้แล้วเนี่ยมัน
รสชาติอร่อย
แซ่บแล้ว
ครับ
คักแล้วโอ้ยน้ำจิ้มไหม
ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณ
จักแซ่บว่าแซ่บน้ำจิ้มเหมือนเรานี่ไหม
ครับ
แห้ง
จานไหมจานไหมจานไหม
แห้งยังไง
ครับ
กินเอากินเอา
คลิปนี้ขอบคุณยายทันเนอะมาช่วยตำน้ำพริกยายทันกลับบ้านก่อนนะครับเพราะยายทัน
ไม่ทันได้ไปได้กินของเนาะ
จะไปดูย่าไปดูยายทวดแล้วก็ไปดูปองคุณนะครับขอบคุณนั่นเลยขอบคุณน้องอ้อยน้อยใหญ่ใส่ครกนะครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวมาชิมอาหารด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวลุงเด่น
แซ่บ เป็นมะลิโมเมนต์
ไม่ใช่
หัวบ้านทุ่งเราต้องเด่น
พี่ต้องอีกแล้วพี่ต้อง จูนกันมาค่ะเป็นท้ายเฟมิลี่มากนะ
ครัวลุงเด่นแฟมิลี่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับน้องอ้อยนะขอบคุณน้องอ้อยนะครับขอบคุณนาเล่นะนาเล่นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า
ขอบคุณกันจันนะ
ขอบคุณ FC นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครัวบ้านทุ่ง
สวัสดีค่ะ
กะลุงเด่น
ค่ะ
พากินพาเท
เที่ยี่ว
นี
ยว
แซ่บนัว
่
ได้สูตรนี้ได้สูตรนี้ได้